สวัสดีครับพี่น้องครับภาพพี่น้องนะครับ ลงมาเบิง นาข้าวนะครับผมที่หลังจากที่เขาฉีดนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ในรูปแบบปุ๋ยน้ำนะครับฉีดพ่นนะครับใส่ห่วงไปเลยนะครับหลังจากที่ เพิ่นตั้งท้องออกมานะครับหรือว่าช่วงเขาเพิ่นกำลังสอดนะครับผมเนี่ยก็ฉีดพ่นไปเลย ก็เฮ็ดให้เม็ดข้าวงามสุดตัวละบาดนะครับผม ข้าวนี่เม็ดใหญ่เม็ดเต็มน้ำหนักดีปุ๋ยโพแทสเซียมปุ๋ยน้ำโพแทสเซียมนี่ มันดีแบบใด บางคนยังบ่ฮู้จักอยู่เนี่ยเขาเอิ้นปุ๋ยระเบิดรวงนะครับปุ๋ยระเบิดรวงข้าวนะครับอ่าเพราะว่าปุ๋ยโพแทสเซียมนี่นะครับเพิ่นจะ ไปบำรุงเม็ดข้าวเพื่อให้เม็ดข้าวนี่สร้างแป้งได้ง่ายนะครับสร้างแป้งเฮ็ดให้เม็ดข้าวเม็ดเต็มดีในช่วงข้าวม่านข้าวตั้งท้องเนี่ย ข้าวนี่ต้องการปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเพื่อไปสร้างแป้งนะครับเฮ็ดให้เม็ดข้าวเฮาเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีนะครับผม ส่งผลเฮ็ดให้เม็ดข้าวเฮาน้ำหนักดีนะครับ เนี่ยครับ เม็ดข้าวเฮาจะเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีระบาดที่นี่นะครับผมเพิ่นจะไปสร้างแป้งเฮ็ดให้เม็ดข้าวนี่ เม็ดงามน้ำหนักดีสิตัวนะครับผมเนี่ยล่ะจังว่าผมมาแนะนำให้พี่น้องนะครับว่าให้ฉีดเด้อนะครับในช่วงข้าวระยะสุดท้ายแล้วนะครับ เบิ่งเม็ดข้าวกำลังเม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีนะครับเพราะว่าปุ๋ยโพแทสเซียมนี่จะ ไปบำรุงเม็ดข้าวเพื่อให้เม็ดข้าวนำไป กักเก็บแป้งนะครับเฮ็ดให้เม็ดข้าวเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีนั่นแหละครับ น้ำหนักดีเวลาเราไปขายก็ได้ราคานะครับผม เนี่ย ก็ถือว่าโอเคครับเม็ดงามนะครับเม็ดงามนะฮะในช่วงนี้สำคัญนะครับสำคัญ ในช่วงนี้ เพราะว่า เราปลูกมาแล้วมันเป็นช่วงระยะสุดท้ายนะครับระยะสุดท้ายที่ต้องบำรุงนะครับ พี่น้องบางคนเนี่ยบ่เคยใส่จักเถื่อเพิ่นว่าระเบิดรวงจักเป็นปุ๋ยอีหยังระเบิดรวงก็ฮู้จักแต่ว่าปุ๋ยระเบิดรวงบางคนก็ไปซื้อ เอาตัวหนามา หลายๆเอามาใส่ก็งามติละบาดนี่งามอยู่งามแต่ใบนะครับผม นะครับในช่วงแรกเนี่ยพืชเพิ่นต้องการไนโตรเจน บำรุงต้นบำรุงใบนะครับไนโตรเจนไนโตรเจนก็คือพวกปุ๋ยยูเรียนั่นแหละเห็นบ่พี่น้องนะครับอีพอเฮาเอามาออยขึ้นมานะครับ อีพออีแม่ที่เคยพาเฮ็ดเพิ่นก็มาออยขึ้นก็งามแล้วตัวนะครับอ่าเฮาปลูกเทื่อแรกก็งามแล้วเอามาออยนะครับออยเพิ่นขึ้นเนี่ยเพิ่นสาดขึ้นบัดหลังจากนั้นไปแล้วนะครับสิใส่ปุ๋ยหยังดีบาดนี้ก็ต้องใส่สู่เสมอแล้วบาดนี้ในช่วงกลางๆนะครับในช่วงกลางๆอายุ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็ต้องให้มันครบแล้วบาดนี้นะครับผม ระบาดที่นี่นะครับช่วงสุดท้ายบาดนี้ใส่โดดๆศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ หว่านรับรวง เขาเอิ้นว่านรับรวงก็ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ตัวเพราะว่าเขาจะเอาหมากเอาห่วงแล้วได้บาดนี่เขาจะเอาปุ๋ยตัวอื่นไปใส่บ่ได้เด้พี่น้องนั่นล่ะ วิธีการถ้าเฮาฮู้จักเฮาเข้าใจนะครับ ข้าวเฮาก็จะได้ เม็ดงามเม็ดใหญ่น้ำหนักดีนะครับผมเอาไปขายก็ได้ราคานะครับ นี่คือวิธีการนะครับจังว่ามาพาพี่น้องมาเบิ่งหลังจากที่เฮาฉีดไปแล้วเม็ดก็งามเม็ดก็ใหญ่น้ำหนักก็ดีนะครับเอาไปขายก็ได้ราคาราคาแบบใดอาศัยว่ามันเม็ดนี่คือน้ำหนักมันดีนี่แหละนะครับผม อ่ะหมู่เพิ่นเอาไปกระสอบหนึ่งได้ยี่สิบห้ากิโล อ่ะต่อกระสอบมองเฮาก็ได้สามสิบกว่าพอแล้วนะครับผมนั่นล่ะแตกต่างกันอยู่เด้โอ้เขาเจ้าคือหนักแต่ว่า เพิ่นว่าเพิ่นถามกันโอ้ยข้อยก็ใส่ระเบิดรวงนี่แหละครับคำว่าระเบิดรวงก็คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่แหละครับอ่ะ คลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อนะครับเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ